จ้ะ มาเว้ากับพี่น้องอีกต่อเนาะค่ะ คุยกันไปตามไอ้หน้าที่ครีเอเตอร์ค่ะ มีการคุยกันก็มีผู้ฟังอันข้อมูลที่สิคุยได้ เฮาก็มีข้อมูลที่ชัดเจนและจริงใจจริงจังเนาะค่ะ แล้วโดยเฉพาะแม่สาวขอนแก่นจ้ะ อายุมันก็ซ่อยเฮาได้หลายในเรื่องประสบการณ์ ในความรู้ในเรื่องนั้นๆ หลายๆ เรื่องหลายราวเนาะค่ะเนาะ ก็มีหลังไมค์มาถามอยู่ดอกค่ะว่าสอบผู้ประกาศเฮ็ดจั่งใด ก็อ่านตัวรอเรือ ตัวควบกล้ำให้ชัดเจนนะคะ บาลี สันสกฤต จุดทางใต้อ่านจั่งใด จุดทางเทิงอ่านจั่งใด จั่งซี้ล่ะ วิธีการสอบก็ได้ ออกเสียงชัดเจนเนาะค่ะ เสียงเบาๆ ก็บ่แม่น เสียงแฮงๆ ดังๆ แฮงก็บ่แม่น เสียงธรรมดานี่ล่ะพี่น้องจ้ะ เสียงธรรมดา ส่วนนักร้องเนาะค่ะ ซุมื้อนี้ออนซอน ชื่นชม ชื่นชมว่านักร้องเสียงดีหลายหลายค่ะ แล้วก็กล้าแสดงออกเนาะค่ะ คันเว้าขึ้นฟ้อนโลดรำโลด แต่กี้บ่กล้าแสดงออกเด้ คันผู้ใด คันย้อนผู้ใดฟ้อนแหน่ คันบ่มีอาชีพบ่มีหน้าที่แหน่ เพิ่นว่าสะดิ้ง เพิ่นว่าเด้ค่ะ อันนั้นเที่ยว อันนี้เที่ยว ห่างว่าให้กัน บ่ส่งเสริมกัน ตอนนี้สื่อสารไร้พรมแดน โลกยุคใหม่กว้างหลายค่ะ เพิ่นหย่อโลกมาใส่กันค่ะ เฮ็ดหยังก็แยงกระจกเบิด มีกล้องวงจรปิด มีผู้เหลียวเบิ่ง แต่กี้ก็อาศัยเทวดาเหลียวเบิ่งเนาะ สาธุ เทวดาหากสิเห็นดอก เพิ่นว่า ซุมื้อนี้กล้องวงจรปิดไวกว่าเทวดาก็ยังว่า รู้จักเบิดซุอันซุแนวจ้ะ ปานนั้นคนก็บ่ได้ย้านเนาะค่ะ ผู้เพิ่นบ่ย้านว่า ผู้เพิ่นคิดสั้น เพิ่นบ่คิดยาว คิดสั้นคือหยังก็ซ่างเอาเดี๋ยวนั้น ปัจจุบันนั้นจั่งซี้นะ คิดยาวก็ใช้ใคร่ครวญไตร่ตรองถ้วนถี่ คิดแล้วคิดอีก มันถืกบ่นอ มันแม่นบ่นอ จ้า คันกูเป็นจั่งซี้ กูสิเป็นจั่งใด คันกูไปจั่งซั้น กูสิเป็นจั่งใด ก็มีเหตุมีผลโต้ตอบกัน อันนี้เพิ่นเอิ้นคนคิดยาว คนคิดสั้นเพิ่นก็บ่ยาก กินเหล้ากินให้มันเมาไปโลด มันตายไปเลย เพิ่นว่า คันบ่ตายก็ยากเด้ค่ะ ผู้อื่นก็ตายนำ ย้อนว่าเจ้าของเป็นบ้า ไปฆ่าไปแกล้งเขา มื้อนี้ก็มีหลายหลายค่ะ คนเฮาเกิดมาบ่คือกัน เลือกเกิดไม่ได้ พะนะว่า เลือกตายได้อยู่ เลือกตายได้อยู่ แต่ว่าฮอดเวลาตายก็เลือกบ่ได้คือกัน เอา เพิ่นก็เว้าไป แล้วแต่ผู้สิเชื่อ แต่ว่าในพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าว่าเลือกเกิดได้เด้ เพิ่นมีอริยสัจสี่ค่ะ มีศีลห้าเป็นเกณฑ์ เลือกเกิดได้ คันเฮาถือศีลห้าครบเนาะค่ะ มีการอานาปานสติ ก่อนตาย ความคิดบ่ได้ไปไขว่คว้าเรื่องอิหยัง คิดแต่เรื่องบ่ดีมันก็สิไปเกิดเรื่องนั้น คันคิดเรื่องดีก็สิไปเกิดทางดี ขึ้นสวรรค์ชั้นวิมานพู้นล่ะค่ะ เป็นเทวดา ความคิดนำคนไปก่อนตาย อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยเด้ค่ะ ทางพุทธวจนะ พี่น้องลองศึกษาเบิ่ง แม่สาวขอนแก่นก็ถ่ายทอดบ่ได้เต็มที่เท่าอันพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนาะค่ะ พี่น้องฟังเบิ่งค่ะ มักอันใดก็ฟังอันนั้นล่ะ ธรรมะมันมักเป็นของไผของมันคือกัน แต่ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นของพระพุทธเจ้าผู้เดียวค่ะ พี่น้องก็เลือกเอาเลือกฟังเนาะค่ะ ศีลเสมอกัน เฮาก็คุยกันรู้เรื่อง ศีลบ่เสมอกันก็เว้าไปคนละแบบคนละแนว ไปจั่งซั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ